สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมแพะนะครับ คอกลูกผสมนะครับ นี่ก็จะมีบอลูกผสมแล้วก็เลือดสูงนะครับผม แพะยังมีให้เลือกอยู่ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แพะผมไม่มีหมดแหละ ว่าที่โพสต์ไปก็อยากได้เพิ่มนะครับ อยากได้เพิ่มเข้ามาไว้นะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ นี่เริ่มมีแพะแม่ท้องอ้วนๆ สวยๆ นะครับ นี่ แม่นี้ก็สวยนะครับ เขาดีๆ เหลี่ยมสวยๆ นี่เลยนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ แพะมีให้เลือกตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง แพะสาว แพะท้องนะครับ นี่ท้องทั้งนั้นนะครับ มีแต่ท้อง ท้องทั้งนั้นนะครับ ก็ผมใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ เพราะว่าบางทีแพะสาวมันดูยากนะครับ ว่าท้องไม่ท้อง แต่ว่าเขาก็บอกว่าทับแล้วนะบางตัว เพราะฉะนั้นก็เรื่องการรับประกันท้องก็ไม่ได้ 100% นะครับ เราไม่ได้มีเครื่องวัดนะครับ วัดเอง นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ใช้ทับนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ใช้ทับ นี่ อันนี้ก็แม่ใหญ่ๆ ก็เข้ามาดูได้นะครับ มีให้เลือกชมตลอดนะครับ นี่ก็แม่ใหญ่อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ ทับแล้วเรียบร้อย สวยๆ ส่วนใหญ่ก็มีแต่แพะบอนะครับ ลูกผสมทั้งนั้นนะครับ เข้ามามีให้เลือกตลอดครับผม โอเค มีมาฝากประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ